สิ่งที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือห้ามทำเด็ดขาด ถ้าทำแล้วจะไม่ร่ำรวย จะเจ็บป่วย ทำแล้วจะได้รับกรรมหนักหนาสาหัสมาก คือหนึ่งห้ามสงสารคนเด็ดขาด ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกสงสารอย่างจับใจ แต่มันไม่ใช่กรรมของเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปยุ่ง เพราะสุดท้ายเราจะต้องรับกรรมแทนคนที่เราเข้าไปช่วย เช่น อย่าไปค้ำประกันให้ใคร อย่าออกหน้าแทนใครสอง ห้ามผิดสัจจวาจา ไปบนบานศาลกล่าวที่ไหน เมื่อสมหวังแล้วก็ไปแก้บนให้เรียบร้อย สาม ห้ามแช่งใคร ห้ามทักว่าใครจะเป็นไปในทางไม่ดี คนคนนั้นจะวิบัติ เพราะมันจะเกิดขึ้นจริง มันจะเป็นไปตามปากที่พูด ถ้าทำกรรมมันจะย้อนกลับมาหาอย่างหนักหนาแน่นอน สี่ ห้ามมุด ห้ามรอดผ่านของต่ำ เช่น ราวตากผ้า ห้ามมุดกระโปรง มุดผ้าถุง ห้ามไปในที่อโคจรต่างๆ ในสถานที่ที่เกี่ยวกับการกระทำสิ่งไม่ดี เช่น บ่อนการพนัน ซ่องโสเภณี วัดล้าง ป่าช้า และห้ามยุ่งเกี่ยวกับมนต์ดำ เป็นต้น